รวม Spider-Man เวอร์ชั่นสุดหลอน เราทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกับ Spider-Man กันอยู่แล้วใช่ไหมครับซูเปอร์ฮีโร่คนนี้เนี่ยหากเราจะเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของฝั่ง Marvel เนี่ยก็น่าจะไม่ผิดนัก โดย Spider-Man นะครับสร้างสรรค์โดยสแตนลีย์โดยแนวคิดที่ว่าอยากจะเล่าเรื่องของฮีโร่ในฝั่งวัยรุ่นดูบ้าง ก่อนที่จะปรากฏตัวครั้งแรกในปี 1962 แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากจากผู้อ่าน โดยที่ผ่านมานะครับได้มีการแนะนำให้เรารู้จักกับ Spider-Man มากมายหลายเวอร์ชันที่นอกจากเวอร์ชัน comic แล้วเนี่ยก็ยังมีแอนิเมชันภาพยนตร์คนแสดง ซีรีส์หรือว่าวิดีโอเกม ที่ล้วนก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป แต่เวอร์ชันที่เรียกได้ว่าสร้างกระแสให้กับไอ้แมงมุมตัวนี้ ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือเวอร์ชันภาพยนตร์ของผู้กำกับอย่างแซมไรมี่ในปี 2002 ที่ได้นักแสดงอย่างโทบีย์ แม็กไกวร์มารับบทเป็น Spider-Man โดยทั้งสไตล์หนังฉากแอคชั่น หรือว่าเทคนิคพิเศษต่างๆ มันก็ได้สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับหนังซูเปอร์ฮีโร่มาจนถึงปัจจุบัน ภาคต่ออย่าง Spider-Man 2 ได้กลายเป็นหนังที่แฟนๆ หลายคนยกขึ้นหิ้งไปแล้ว จนคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คงไม่คิดว่าจะมีหนัง Spider-Man เรื่องไหน ที่จะดีไปกว่าหนังเรื่องนี้อีกแล้ว จนกระทั่งในปี 2018 เมื่อ Sony ได้สร้างแอนิเมชัน Spider-Man Into the Spider-Verse ขึ้นมา ผลงานมามืดที่ตอนแรกแฟนๆ ก็ต่างตั้งคำถามว่า Sony จะสร้างแอนิเมชันออกมาอีกทำไม ในเมื่อมันมีเวอร์ชัน Tom Holland อยู่แล้ว แต่เมื่อถึงเวลาที่หนังออกฉาย ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือหนัง Spider-Man ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมา กวาดคำชมจากนักวิจารณ์ไปได้อย่างล้นหลาม โดยคะแนนบนเว็บ IMDb ถึง 8.4 เต็ม 10 และได้รับคะแนนเชิงบวกบนเว็บ Rotten Tomato ไปกว่า 97% จากนักวิจารณ์ถึง 398 คน ขึ้นแท่นหนังฮีโร่ที่ได้คะแนนสูงสุดบนเว็บนี้เลยทีเดียว ไม่เพียงแค่มีฉากแอคชั่นมันๆ หรือว่างานภาพสุดอลังการเท่านั้น แต่ Into the Spider-Verse ยังมีเรื่องราวที่ซาบซึ้งกินใจ และก็มอบแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมได้อย่างดี ที่สำคัญก็คือมันได้แนะนำคนดูให้รู้จักกับ Spider-Verse เป็นครั้งแรกบนจอภาพยนตร์ จักรวาลแมงมุมที่ได้รับความนิยมมากๆในเวอร์ชัน comic เพราะว่ามันได้พาผู้อ่านอย่างเราๆเนี่ยไปพบกับเหล่า Spider-Man จากหลากหลายมิติ ที่ทั้งเท่แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำกัน ตามแต่จินตนาการของผู้สร้างจะคิดได้ และไม่เพียงแต่เวอร์ชันฮีโร่ที่เป็นคนดีใสๆเท่านั้นนะครับ ยังมีไอ้แมงมุมจากหลากหลายมิติ ที่ได้สร้างความสยดสยองให้กับผู้อ่านมามากมาย และวันนี้จะพามาดู Spider-Man เวอร์ชันสุดหลอนเหล่านี้กัน Spider-Man Symbiote หรือ Venom มาเริ่มกันที่ตัวเบาๆก่อนนะครับ กับ Spider-Man Symbiote หรือว่า Venom ไอแมงมุมชุดดำที่เกิดจากการถูกครอบงำโดยปรสิตเอเลี่ยน นาม Symbiote ที่นอกจากมันจะมอบพละกำลังความว่องไว และความสามารถพิเศษเพิ่มเติมให้กับ Spider-Man แล้ว มันยังพยายามเข้าครอบงำจิตใจของ host อีกด้วย ในหนัง Spider-Man 3 เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของปีเตอร์ ปาร์คเกอร์ จากที่เขาเป็นคนใจดี ก็ค่อยๆ กลายเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อน และมีความโหดมากขึ้นเรื่อยๆ ฉากสุดหลอนที่ทำเอาเด็กๆในยุคนั้นหลายคน ติดตากันจนนอนไม่หลับเป็นแถบๆเนี่ย ก็คือฉากที่ปีเตอร์ ปาร์คเกอร์พยายามดึง Symbiote ออกจากร่างกายด้วยความทรมาน บวกกับเสียงระฆังโบสถ์แล้วก็งานภาพมนๆแล้ว ก็ยิ่งส่งให้ฉากนี้ดูน่ากลัวขึ้นไปอีก ซึ่งเจ้า symbiote ตัวนี้นะครับก็ได้แสดงความโหดมากขึ้นไปอีก เมื่อมันได้รวมร่างกับคนที่เกลียดขี้หน้าปีเตอร์ อย่างเอ็ดดี้บร็อก เมื่อสองสิ่งที่เกลียด Spider-Man มากๆมารวมกัน จึงกลายเป็นวายร้ายอย่าง Venom นั่นเอง แต่เวอร์ชันหนังเดี่ยวของ Venom เนี่ยนอกจากไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Spider-Man แล้ว ความโหดและความน่ากลัวของมันก็ยังถูกลดลงอย่างน่าเสียดาย Spider-Doppelganger สัตว์ประหลาดแมงมุมที่มีหน้าตาและความสามารถเหมือนกับ Spider-Man ทุกอย่าง ต่างกันตรงที่มันมีแขน 6 แขน นิ้ว 3 นิ้ว และปากที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม โดยมันถูกสร้างมาจากวายร้ายที่ชื่อว่ามากัส ในช่วงอีเวนต์ Infinity War โดยการนำ DNA ของเหล่าฮีโร่มาสร้างเป็นร่างโคลนที่ไร้ความคิดจิตใจ ซึ่งก็ไม่ได้มีแต่ Spider-Man เท่านั้นนะครับ แต่ยังมีสัตว์ประหลาดอีกมากมาย ที่มันหน้าตาเหมือนกับฮีโร่คนอื่นๆ แต่คงไม่มีตัวไหนที่จะน่ากลัวและน่าจดจำเท่ากับ Doppelganger ของ Spider-Man ตัวนี้อีกแล้ว โดยพฤติกรรมที่เหมือนสัตว์ป่าไล่กินคน และส่วนของชุดที่แท้จริงก็คือผิวหนังของมันเอง ก็ทำให้มันดูน่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม และเป็นที่ชื่นชอบของผู้อ่าน จนเมื่อจบอีเวนต์ Infinity War ไปแล้ว เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็ยังมาปรากฏตัวอยู่ใน comic เสมอ Kaine Parker อีกหนึ่งร่างโคลนของ Spider-Man ที่ถูกสร้างโดยวายร้ายอย่างแจ็คเคิลมาในชุดสีแดงดำสุดเท่ ที่ภายนอกอาจจะดูดีดูเท่นะครับ แต่ว่าภายในเนี่ยกลับมีสภาพที่บิดเบี้ยวทั้งร่างกายและจิตใจ เนื่องจากมันเกิดมาจากร่างโคลนที่ไม่สมบูรณ์ทำให้ Kaine Parker มีร่างกายที่เสื่อมสภาพลงอย่างรวดเร็ว ผิวหนังที่เต็มไปด้วยบาดแผล และใบหน้าที่เละไปซีกหนึ่ง จนไม่มีใครที่จะกล้ามองหน้าเขา แต่ยิ่งสุขภาพจิตของเขาย่ำแย่มากเพียงใด พลังแมงมุมของเขาก็จะสูงมากขึ้นเท่านั้น โดยอีกหนึ่งความน่ากลัวของ Kaine Parker คนนี้นะครับ คือการที่เขามักจะทิ้งเครื่องหมายที่เรียกว่า Mark of Kaine เอาไว้บนหน้าของเหยื่อ โดยการใช้พลังแมงมุมเหนียวๆของเขาเนี่ยแปะไปที่หน้าของเหยื่อ แล้วก็ดึงออกมาจนเกิดเป็นรอยทิ้งเอาไว้ ที่นึกสภาพคนที่โดนแล้วเนี่ยก็แสบแทน Zombie Spider Man ในจักรวาลที่เชื้อไวรัสซอมบี้แพร่ระบาด แม้แต่เหล่าฮีโร่เองก็ยังติดเชื้อได้ และจะเป็นอย่างไรเมื่อซอมบี้ฮีโร่ที่หิวโหยเหล่านี้ ใช้พลังของมันในการออกล่ากินคน วันหนึ่ง Peter Parker รีบรนกลับมาที่บ้าน เพื่อที่จะหาทางนำแมรี่เจนและป้าเมย์ไปหลบซ่อนในที่ปลอดภัย แต่มันก็สายเกินไปเมื่อเขาโดนกัปตันอเมริกากัดเข้าให้ โดยความหิวโหยและควบคุมสติไม่ได้ทำให้เขาทำการกินสองผู้หญิงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเข้าไป โดยความน่ากลัวของซอมบี้สไปเดอร์แมน นอกจากพฤติกรรมที่ไล่กินคนแบบไม่สนว่าเป็นใครแล้ว ยังมีหน้าตาที่สยองสุดๆอีกด้วย โดยเฉพาะบริเวณกรามที่หักลงมา เวลาอ้าปากก็จะเห็นรอยฉีกอย่างชัดเจน แถมเวลายิงใยแทนที่จะมีใยแมงมุมออกมา กลับยิงเป็นเส้นเลือดออกมาแทนซะอย่างนั้น Man-Spider ร่างกายพันธุ์ของ Spider-Man ปีเตอร์ ปาร์คเกอร์ เมื่อเชื้อแมงมุมที่เขาได้รับมา มันเริ่มกลายพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆ ปีเตอร์ ปาร์คเกอร์จึงออกเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากเหล่า X-Men ที่เชี่ยวชาญเรื่องยีนกลายพันธุ์และหาทางรักษาเขาให้ได้ แต่ปรากฏว่าการรักษากลับล้มเหลว มันจึงเปลี่ยนให้ Spider-Man กลายเป็น Man-Spider สัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ผสมแมงมุม มีแขน 6 แขน มีตา 6 ดวง มีเขี้ยวงอกขึ้นมาที่กราม และสามารถยิงใยออกจากร่างกายได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆ ซึ่งแม้ร่างกายเขาจะเปลี่ยนกลายเป็นอสุรกายไปแล้ว แต่ Man-Spider ก็ยังคงมีจิตสำนึกของปีเตอร์ ปาร์คเกอร์อยู่ ก่อนที่ภายหลังจะได้ด็อกเตอร์คอนเนอร์หรือว่าลิซาร์ดเนี่ยมาช่วยสร้างเครื่องมือที่เปลี่ยนให้เขากลับเป็นคนเหมือนเดิมได้สำเร็จ Patton Parnel ในจักรวาล 51412 Patton Parnel เด็กหนุ่มโรคจิตที่ชอบทรมานสัตว์ แถมเขาเนี่ยก็ยังชอบแอบส่องสาวข้างบ้าน ที่เป็นเพื่อนร่วมห้องชั้นเรียนอย่างซาร่าเจนเป็นประจำ วันหนึ่งทั้งคู่ได้ไปทัศนศึกษาที่ห้องแลบวิทยาศาสตร์ แพตตันได้สะดุดตากับแมงมุมกลายพันธุ์ตัวหนึ่งเข้าให้ ด้วยความหลงใหลในแมงมุมตัวนี้มากๆ แพตตันจึงหยิบมันขึ้นมา โดยไม่สนใจคำเตือนใดๆ ก่อนที่เขาจะถูกมันกัดเข้าที่ข้อมือ เมื่อกลับถึงบ้าน เขาก็รู้สึกไม่สบายตัว และเริ่มหิว แต่แทนที่ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยจะออกไปหาของกินดีๆ แพตตันกลับจับหนูเป็นๆเข้าไปในปากแทนซะอย่างนั้น โดยเชื้อแมงมุมที่เข้ามาในร่างกาย มันได้ค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมของแพตตันให้กลายเป็นอสุรกายที่หิวกระหาย เริ่มออกล่าเหยื่อที่เริ่มจากสัตว์ตัวเล็กๆ ไปจนถึงมนุษย์ และยิ่งสยองไปมากกว่านั้นนะครับ เมื่อเขาได้นำศพเหยื่อมาพันด้วยใยแมงมุม แล้วก็เก็บเอาไว้ในห้องของตัวเอง ส่วนเหยื่อที่โดนเขากัดแต่ว่ารอดชีวิตเนี่ย ก็จะถูกฝังลูกแมงมุมตัวเล็กๆนับพัน เข้าไปในร่างกายอย่างสยดสยอง นับเป็น Spider-Man อีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับที่เหมือนหลุดออกมาจากหนังสยองขวัญเลยทีเดียว Spider-Man ในจักรวาลแห่งนี้นะครับ Spider-Man จะเป็นแมงมุมตัวจิ๋วๆนับหมื่นที่รวมตัวกันและสวมชุด costume ที่เราคุ้นเคย เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อปีเตอร์ ปาร์คเกอร์ได้พา Gwen Stacy เข้าไปในห้องแลบแห่งหนึ่ง แต่เขาดันบังเอิญตกลงไปในบ่อที่เต็มไปด้วยแมงมุมทดลองมากมาย แต่ปีเตอร์กลับไม่ตาย เมื่อแมงมุมเหล่านั้นได้ดูดซับจิตสำนึกของเขาเข้ามาด้วย และด้วยจิตใจที่เป็นคนดีของเขาเนี่ย เขาจึงใช้ร่างแมงมุมในการออกปราบปรามคนชั่ว ที่กลับกลายเป็นว่าฮีโร่อย่าง Spider-Man ที่ภายในเป็นแมงมุมจริงๆเนี่ยดันน่ากลัวกว่าเหล่าร้ายซะอีก และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของ Spider-Man เวอร์ชันสุดหลอนนะครับ ที่จริงๆแล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายตัวที่เรายังไม่ได้เอามาพูดถึง เพราะจักรวาลแมงมุมเนี่ยมันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน ซึ่งหากอยากรู้ว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมไปดู Spider-Man Across the Spider-Verse เข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์